สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ผมมหาแหม่งนะฮะก็จะมา พาดูประเด็นในท้องไร่ท้องนานาข้าวเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมตอนนี้อยู่กับพันแปดศูนย์ไก่ทองคำนะครับผมที่ ออกรวงแล้วนะครับผมหลังจากที่วันนั้นอัปเดตไปที่อายุ สี่สิบเจ็ด วันท้องกลม ถัดมา ห้า วันนะครับผมตอนนี้ออกรวงแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะห้าสิบสามวันห้าสิบสองวันห้าสิบสามวันนี้นะครับ ก็ออกรวงแล้วนะครับผมถือว่า ออกรวงไวมากนะครับผมก่อนห้าสิบห้าวันนี้ถือว่าเร็วนะครับผมก็โดยตามสายพันธุ์นะครับผมพันธุ์นี้ก็ อายุเต็มอยู่แค่ แปดสิบห้าวันสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ซึ่งก็น่าจะลงตัวเพราะว่าตอนนี้ อยู่ในระยะห้าสิบกว่าวันเนี่ยนะฮะก็คือออกรวงก็นับไปอีกประมาณ เดือนหนึ่งเต็มๆนะครับผมออกไปเดือนหนึ่งเต็มๆก็ประมาณ แปด เก้าสิบ แปดสิบห้าวัน พอดีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผม เกสรสลัดแล้วนะครับ เกสรสลัดแล้วในอันนี้คือในห้วงที่สมบูรณ์เนาะนะครับผมจำนวนเมล็ดครับ ต่อรวงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เมล็ดต่อรวงนะครับ นะฮะท้องลำต้นดูดูทรงก่อนนะครับ ทรงต้นขึ้นมานะครับผมจริงๆต้นเนี่ยก็คือจะไม่สูงมาก ฮะกรณีที่ต้นไม่สูงมากเนื่องจากสองสาเหตุก็คือหนึ่งสายพันธุ์ ต้นไม่สูงมากอยู่แล้วและสองก็คือในช่วงที่ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับผมทำให้ ต้นนั้นกอแบะต้นเตี้ยมานะครับผมลำต้นค่อนข้างอวบใหญ่ นะครับ คอรวงแข็งแรงมากนะครับผมนี่คอรวงใหญ่แข็งแรงมาก มีตะแงะอยู่ประมาณสิบตะแงะนะครับผม มีระแงะนะครับผมตะแงะเรียกเรียกระแงะตะแงะได้นะครับก็คือสิบระแงะนะครับผมหนึ่งระแงะก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เมล็ดนะครับผมก็โดยเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เมล็ดต่อรวง การออกนะครับผมการออกรวงก็คือ อาจะเตี้ยกว่าใบธงประมาณสัก ประมาณสักสิบเซนนะครับก็คือ ถ้าบ้านเราก็คือเรียกว่าออกเสมอออกเสมอใบธงเนาะนะครับผมรวงนี่ออกเสมอใบธงเลยนะครับผมค่อนข้างขาวนะออกมาจะไม่ดำเนาะนะครับผมจะขาวจั๊วะเลยนะฮะขาวด้วยสีสันของรวง นะครับคือตอนนี้นะครับผมพอพอออกมาแล้วนะฮะอย่างนี้ตอนนี้คือมันสลัดเกสรไปแล้วเนาะนะฮะที่ผมเอาภาพลงไปนะครับก็คือ ข้าวเวลา ออกรวงมานะครับผมก็จะอ้าเปลือกเมล็ดเพื่อที่จะให้เกสรตัวผู้สีเหลืองๆเนี่ยนะครับผมแตกพอเลนออกไปเพื่อที่จะเข้าไปผสมข้างใน อันนั้นคือสภาพปกตินะครับผมพอผสมเสร็จนะฮะปากตัวนี้ก็จะปิด เม็ดข้าวตรงนี้นะครับผมปลายปลายเม็ดข้าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับผม เนี่ยปลายของเมล็ดข้าวตรงเนี้ยก็จะปิด นะถ้าปิด ก็แสดงว่าถูกผสมแล้วนะครับผมหรืออีกกรณีหนึ่งคือไม่ถูกผสมแต่อายุเกินแล้วก็ไม่ผสม นะครับผมดังนั้นก็คือเวลาข้าวข้าวอ้าปากนะครับผมในตอนเช้าจะเห็นเกสรในตัวเนี้ยนะครับผมจะเป็นสีเหลืองๆสดๆสวยๆนะครับผมอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าโมงเช้านะครับผมจะเห็นเป็นสีเหลืองพอตกเที่ยงตกบ่ายมาก็จะกลายเป็นสีขาวเนื่องจากว่าสลัดเกสรลงทิ้งลงไปในเกสรตัวเมียข้างในแล้วข้างในเมล็ดแล้วนะครับผมแล้วข้าวก็จะบิดปากถ้าสภาพอย่างนี้คือฉีดฉีดสารป้องกันกำจัดได้แล้วนะครับ ถ้าถ้าใครที่รีบเนาะนะครับผมถ้าเห็นข้าวอย่างเงี้ยคือมันสลัดเกสรแล้วอย่างเงี้ยสามารถฉีดสารป้องกันกำจัดได้แล้วไม่กระทบต่อข้างในเมล็ดนะครับผมก็บางคนบางท่านที่บอกว่าฉีดสารช่วงไหนที่จะดีแล้วเกิดการระบาดของหนอนของอะไรนะครับผมแล้วจะฉีดสารป้องกันได้ไหมถ้าถ้าเปิดเป็นอย่างเงี้ยในหรือช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับผมฉีดได้นะครับฉีดได้ไม่มีผลกระทบแต่ถ้าเป็นในอยู่ในช่วงกำลังแบบกำลังออกมาแล้วกำลังเห็นเกสรเหลืองตอนเช้าเลยนะครับผมควรหลีกเลี่ยงนะฮะตอนเช้านะควรหลีกเลี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแรงลมเนี่ย มันจะไปกระทบหรือตีทำให้เกสรนั้นหลุดออกไปจากตัวเมล็ดข้าวได้ซึ่งมันก็จะทำให้ผสมไม่ติดแล้วเกิดเกิดเป็นปัญหาเมล็ดลีบได้นะครับผมพยายามถ้าเลี่ยงเนาะถ้าเลี่ยงก็เลี่ยงได้และกลุ่มสารที่ไม่ควรใช้ในช่วงที่ข้าวกำลังผสมดอกนะครับผมก็คือกลุ่มไพรีทอยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่า อะไรเดียไซเปอร์เมทริน อาบาแมกติน แลมดาไซฮาโลทินอะไรพวกนี้คือ คือถ้าถ้าพอหลีกเลี่ยงได้ในช่วงที่กำลัง ท้องแก่หรือกำลังออกนะครับผมสมมติว่าเราจะฉีดช่วงนั้น พยายามหลีกเลี่ยงเนื่องจากว่าไอสารกลุ่มเหล่านี้นะครับผมมันมีมันมีผลต่อดอก มีผลทำให้เกสรตัวผู้นะครับผมเป็นหมันได้ นะครับผมที่ผมพยายามบอกเน้นย้ำนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าเราใช้สารกลุ่มนั้นในช่วงที่ข้าวกำลัง พัฒนาเกสรนะครับผมมันจะทำให้ เกสรนะครับผมเป็นหมันได้เพราะมันเป็นหมันก็คือมันก็ไม่ผสมแล้วครับออกออกรวงมามันก็จะเป็นเม็ดขาวเม็ดด่างถ้าตัวไหนมันไม่ถูกผสมก็จะเป็นเม็ดขาวถูกไหมฮะนั่นแหละครับผมก็เป็นปัญหาที่บางคนอาจจะมองมองอาจจะด้วยความไม่รู้หรืออะไรก็ก็ว่ากันไปดังนั้นวันนี้ผมก็เลยเอามาแชร์ว่าถ้า เกิดว่าข้าวเราอยู่ในจังหวะที่ท้องแก่ท้องกลมก่อนที่จะออกแล้วเราจะฉีดสาร พยายามหลีกเลี่ยงสารกลุ่มไพรีทอยกลุ่มนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วผมไม่แนะนำเนาะ ผมจะแนะนำฉีดแค่ท้องแบบ ท้องยังไม่ได้แก่จัดนะครับผมเห็นสังเกตว่าแปลงนี้ผมฉีดล่าสุดก็คืออ่าห้าวันนะครับห้าวันนะครับผมพอฉีดไปปุ๊บออกเลยนะครับผมซึ่งช่วงนี้เราจะปล่อยให้ข้าวสบายๆไปก็แน่นอนครับ ไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับผมเนี่ย ไม่เกิน สองถึงสาม วันเกสรก็จะสลัดทิ้งหมดเราก็สามารถฉีดสารป้องกันกำจัดรอบสุดท้ายได้หรือรอบใหม่ได้นะครับเนี่ยนะครับผมเราฉีดแบบนี้ดีกว่าเพื่อป้องกันนะครับผมเนาะเพื่อป้องกันนะครับผมก็ดังนั้นเคสนี้นะครับผมก็เลยเอานำมาหยิบยกว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะฉีดสารป้องกันกำจัดต่างๆนะครับผมก็ให้ดูลักษณะข้าวประมาณนี้ นะครับผมเพื่อเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับผมว่าถ้าเราดูแลมาสภาพนี้แล้วเราจะให้มันเสียหายในช่วงที่บั้นปลายเลยนะครับผมเราก็เสียดายเนาะนะครับผมก็ดังนั้นวันนี้เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันครับว่า ข้าวเวลาออกดอกออกรวงนะครับผมเราจะฉีดสารป้องกันกำจัดได้ช่วงไหนบ้างนะครับผมก็วันนี้คงจะฝากไว้แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะครับผมเนาะท่านใดที่มีคำถามสงสัยเหมือนเดิมเช่นเคยครับสามารถที่จะทิ้งคำถามคอมเมนต์ต่างๆไว้นะครับผมไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมเนาะผมตอบทุกรายการนะครับผมผมตอบทุกรายการอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมก็ดังนั้นวันนี้ก็คงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ